สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมจะมาแนะนำเจ้าคันนี้ครับผม มิตซูบิชิไทรทันนะครับผมคันนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับคันนี้นะ เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับตัว 4 wheel หรือว่าตัวขับ 4 นะครับผม เข้ามา 4 คัน แซมขายไปแล้ว 3 คันนะครับ เหลือคันนี้คันสุดท้ายนะครับ เลขไมล์คันนี้ 59,000 กิโลเมตรนะครับผม มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผม ปี 2021 นะ นี่คันนี้เลย คันสุดท้ายแล้วนะครับ เลขไมล์ 59,000 นะครับ ราคา 659,000 บาทนะครับแต่นะครับผมราคาแคมเปญปลายปีนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้า ตัดยอดหรือรับรถภายในปีนี้ลดไปเลย 20,000 นะครับ เหลือ 639,000 บาทเท่านั้นนะ ฟังไม่ผิดครับ 639,000 บาทนะ นี่ลดไปเลย 20,000 นะ แต่แซมแจ้งก่อนนะครับว่าแซมขายตามสภาพนะครับผมไม่มีการเคลมหรือลอกสติกเกอร์นะครับผมตามนี้นะ อันนี้คือสีเดิมๆคือสีขาวมุก แต่อันนี้คือสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าต้องไปลอกเองนะ ต้องไปลอกเอง แซมแจ้งก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมนะ เนี่ยก็คือเนี่ยสติกเกอร์ทั้งหมดเลย เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยสติกเกอร์ เนี่ยอันนี้คือสีเดิมๆเนี่ยติดมาถึงข้างบนนี่เลยเนี่ยยาวเลยนะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับจากหน่วยงานก็ตามนี้นะ ราคาแคมเปญปลายปีนะครับผมคันสุดท้ายแล้วครับสำหรับ 4 wheel หรือว่าขับ 4 แต่ถ้าขับ 2 ยังมีอยู่นะครับ ขับ 2 ยังมีไมล์น้อยๆที่แซมเห็นคือ 32,000นะครับไมล์น้อยสุด แต่ขับ 4 คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวขับ 4 ออปชั่นแน่นๆนะครับผมเซ็นเซอร์หน้าหลังรวมทั้งหมด 8 จุด กล้อง 360 องศานะครับ รอบคันเลยนะครับผม นี่นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ ระบบ เบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอดมีครบนะ มาดูเครื่องยนต์ก่อนไมเวกครับ ตัวนี้ 2.4 GT Premium นะครับ 181 แรงม้านะครับ แน่น ๆ เลยนะดู ฝาเดิมสวยๆ เอี่ยมๆเรียมๆนะ นี่เป็นอาร์อยู่ชัดเจนนะครับ ดูนี่นะ รูกลมๆ นี่คมๆ นะครับผม อย่าแนวนะ ตรงๆ นะเล็บจิกไป นี่เนี่ยนะรอยเล็บแซมนะ นี่นะ ดู หัวน็อตสวยๆเลย สติกเกอร์มอกชัดเจนนะ นี่ดูซอกด้านในสวยงามนะ นี่ ตัวถังด้านในนะครับอันนี้เป็นยาแนวจากโรงงานนะครับผม ปั๊มลมสวย เบรก ABS สวยงามนะครับดู ห้องเครื่องสวยเนี่ย น็อตแก้มไม่มีรอยไขนะครับนี่ครับสติกเกอร์เห็นไหมนี่คือสติกเกอร์นะ เนี่ยสติกเกอร์นะครับสีเดิมๆคือสีขาวมุกนะครับ คานไม่เงานะครับเน้นย้ำมาตลอดต้องไม่เงานะครับ นี่ดูหัวน็อตไฟหน้านะครับไม่ขยับนะ หรือว่าฮุกยึดต่างๆต้องอยู่ครบๆนะครับผม นี่นะสวยเลยนะครับเอี่ยมๆนะครับ ฝั่งนี้ตรงคานจะเป็นตัว L นะอีกฝั่งหนึ่งแซมลืมให้ดู ตัว R นะครับผมถูกต้องนะครับ ดูแก้มสวยงามนะ น็อตสวยนะครับซอกสวยนะครับนี่ เนี่ยนะครับสวยเนี่ยยาแนว หรือว่าเรียกว่า sealer เนี่ยจิกไปเลย นี่ อาจจะมองไม่ชัดเนาะแต่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าจับ นิ้วกดไปเนี่ยต้องนุ่มๆนะ รอยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆนะครับผม <coughs> เนี่ย ดูในส่วนของตัวหม้อน้ำเห็นไหม เดิมเลยนะครับก็ เนี่ยนะครับเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนนะ เซ็นเซอร์หน้ามี4จุดนะครับมีตรงกระจังหน้า2แล้วก็มีกระจังหน้าข้างๆอีก2นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว นะครับอันนี้เป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบฮาโลเจนนะแต่ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ มี Daytime Running Light นะ แซมเปิดไฟ เลี้ยวให้ดูก่อน
topinvestthailand.com เขาบอกไว้เลยคนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปหรือว่า
มา
18 ปีขึ้นไป
เปิดไฟเลี้ยวดูก่อน นี่ไฟเลี้ยวนะ กล้อง360องศานะครับกล้องหน้าจะซ่อนอยู่ ใต้ฝา ใต้ทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนนะครับมาปิดก่อน นี่นะ เนี่ย สวยงามเลยแล้วก็ คันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วนะครับยางเป็นปี 2024 ยางปีนี้เลยนะครับยางต้นปีนะ ดูก่อนนี่ ยางปี 2024 สัปดาห์ ที่ 16 ก็ เดือนเมษายน นะครับยางใหม่มากนะครับเนี่ย ดูสะพานยางนะดูหน้ายางสวยเลยครับ กู๊ดเยียนะครับเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม 265/60 นะครับขอบ 18 นิ้วนะ เนี่ยอันนี้สติกเกอร์ทั้งหมดนะเนี่ยสติกเกอร์ทั้งหมด กล้องรอบคันครับ นี่กล้องจะซ่อนอยู่ด้านนี้นะนี่ กล้องรอบคัน มา ดูภายใน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม รีเสียงก่อน นี่นะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับ นี่หุ้มหนังนะ อันนี้เป็น push start นะครับผม พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับหมด อันนี้ก็ปรับระบบไฟหน้าสูงต่ำได้จากภายในนะครับเตือนกันชนต่างๆนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับมีตัวนี้ด้วย Paddle Shift นะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ นะครับบวกลบที่ พวงมาลัยก็ได้หรือเราจะบวกลบที่คันเกียร์ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะครับผม นี่นะ มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับเวลาเราวิ่งทางไกลลดความเมื่อยล้านะครับ Airbag หรือถุงลม มี7ลูกนะครับ7ตำแหน่ง2ลูกแรกอยู่ที่คู่หน้านะครับ อีก2ลูกอยู่ที่ข้างเบาะนี่ข้างเบาะนี่ ข้างเบาะคู่หน้านะครับแล้วก็ที่ม่านตั้งแต่เสา A จนถึง ยาวจนถึงเสา C แบบนี้นะครับ สุดท้ายลูกที่7นี่นะครับอยู่ใต้ หัวเข่าคนขับนะครับผม เบาะ ก็มีผ่านการใช้งานนะครับตามนี้นะผ่านการใช้งานแล้วนะครับเล็กน้อยนะ ดูในส่วนของปีรถหน่อย นี่ที่เบลนะครับปี 2021 หรือ 21 นะครับ สติกเกอร์ครบนะบาร์โค้ดไม่มีลอกนะครับไม่มีรอยแกะ นี่ลมยางครับเปลี่ยนยางเป็นของนี่ของเจ้านี้นะ warranty ยังไม่หมดเลยหมดปี 69 นะเดือน 6 ปี10วันที่ 13 นะ ดูซอกแก้มสวยไหมเนี่ยสวยงามนะเห็นไหม สวยงามเลย ประตูด้านข้างก็มีหุ้มหนังนะเดินตะเข็บ สีออกสีเทาๆนะครับผม กระจก อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีเตือนจุดบอดด้านนี้เห็นไหม นี่ เตือนจุดบอด Blind Spot Mode นะครับ เวลาเราจะแซงขวาหรือแซงซ้ายเนี่ย ถ้ามีรถอยู่ในมุมอับเนี่ย ไอ้ไฟเนี่ยจะติดเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ นี่นะ มา ดู เลขไมล์ 59,099 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่ ดูจอก่อนจอนี้น่าจะมาประมาณ8นิ้วได้นะครับผม กล้องรอบคันนะครับเราสามารถกดได้กดดูกล้องได้กดปุ่มนี้นะกดปั๊บ นะเนี่ยก็เป็นกล้อง360องศาแล้วนะครับผม หรือว่าเราเข้าเกียร์ R อันนี้กล้องด้านซ้ายมือนะเวลาเราจอดเทียบฟุตบาทนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ R ให้ดูนี่ ครับเป็นเกียร์ R แล้วเห็นไหม นี่คือเข้าเกียร์ถอยหลังให้ครับเนี่ย พวงมาลัยก็จะหมุนตามพวงมาลัยนะครับเส้นพวกนี้จะหมุนตามพวงมาลัยนะ นี่ซ้ำคืนก่อนนี่ คืนละนี่นะก็ตรงแนวเลยนะครับเป็นแบบนี้ นะครับผม นี่นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับพวกนี้เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะเปิดวิทยุก่อน เปิดเสียงก่อน นี่นะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับกด auto แยกอุณหภูมิของใครของมันนะครับ ซ้ายขวาเป็น Dual Zone นะครับ Dual Zone ชัดเจนนะครับ นี่นะ Dual Zone ปิดก่อนปรับ มีกดปุ่มยกเลิกกันชนหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้เวลาเราอาจจะจอด เอาหน้าทิ่มเราก็กดเปิดปิดได้นะครับกันชนหน้าด้านนี้ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบในส่วนของกล้องบันทึกหน้าอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ HDMI แล้วก็อันนี้เป็น USB นะครับผมตัวนี้นะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ อันนี้จะเป็นระบบควบคุมในส่วนของขับ 2 ขับ 4 นะครับ ซ้ายสุดเป็นขับ 2 อันนี้เป็นขับ 4 อันนี้ขับ 4 เกียร์ต่ำนะครับผม ส่วนนี้ขับอันนี้ขับ 4 เกียร์สูง อันนี้ขับ 4 เกียร์ต่ำนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้งาน กุญแจครบนะครับ รีโมท 2 ดอกครบๆนะครับผม มีปุ่มนี้ด้วยนะครับ เวลาเราลงทางลาดชันเนี่ย เราต้องการให้แรงหน่วงเนี่ยมันดึง เรากดตัวนี้ใช้งานนะ มันก็จะหน่วงนะ ก็มันเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะ สำเนารถนะครับ ปี 2021 นะครับ นั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกแบบมีหลังคาแล้วนะครับ 181 แรงม้า 2,400 ซีซี ถูกต้องชัดเจนครับ ลำดับที่ 1 อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นี่ อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือรับประกันยางที่เปลี่ยนมานะครับ นี่ warranty หมดเนี่ยเห็นไหมครับ เพิ่งเข้าศูนย์ 13 เดือน 6 ปี 24 หมดก็ 12 เดือน 6 ปี 25 ยัง warranty ได้อยู่นะครับ ยังอยู่ใน warranty นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยกลางปีที่ผ่านมานะครับผม ในส่วนของ คู่มือรถนะครับ เช็คระยะเนี่ยครบเลยเนี่ยมันจะเนี่ยครับฉีกไปเนี่ย1โล 20,000 โล 30,000 โล 40,000 โล 50,000 โล นะครับ อันนี้เลขไมล์ 59,000 ใช่ไหมอันนี้ track ก็จะบอก เช็คระยะข้างต่อไป 60,000 โลนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็วันนี้เลยคริสต์มาสพอดี Jingle Bell พอดีนะครับ นี่ 60,000 ต้องเช็คระยะแล้วนะครับผม นี่นะ ที่เท้าแขนก็จะมีช่องเสียบในส่วนของ 12 โวลต์อีก 1 ตำแหน่งนะครับ นี่ ครบสวยๆเลยนะครับ ดูแก้มก่อนแก้มสวยนะ เห็นไหมแก้มสวย โอ้อันนี้ขออนุญาต โอ้โหแน่นมาก ดึงลองดูเนี่ยเม็ดอาร์อยู่ชัดเจนมากนะครับผม สวยงามนะครับ ดูขาก่อนขาคันเร่งมีสนิมไหมไม่มีนะเห็นไหม มันเป็นเหล็กนะครับ ถ้ารถจมน้ำมาพวกเนี้ยต้องมีสนิมแล้วนะครับ ไม่มีสนิมนะ อันนี้เป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ฝากระโปรงหน้าอยู่ด้านนี้อันนี้คือฝาถังน้ำฝากระโปรงหน้านะครับ มาต่อแถวหลังหน่อย แถว2นะครับ จะมีช่อง เสียบชาร์จโน้ตบุ๊ก iPad ได้อีกนี่ นะครับอีก2ตำแหน่งนะครับ มีแอร์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะเราก็กด on off ตรงนี้ได้ on ไปนี่เร่ง นี่มา drop ไปแล้วก็มีไฟ นี่นะครับ ในส่วนของพวก ถุงเครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ด้านนี้ นี่นะครบนะครับครบเลย นะยังไม่ใช้งานใหม่ๆ เนี่ยเราก็ดึงตัวนี้เอานะครับ ดูต่อ เนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เนี่ย mark จากโรงงานยังอยู่เลยเห็นไหมครับสีแต้มจากโรงงานเนี่ยต่างๆ สวยงามนะครับ แล้วเราก็ดูตรงลูกกระบะท้าย เนี่ยจะมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับนี่ เนี่ยนะครับ สวยๆนะเนี่ยดู คัสซี ไม่เป็นสนิมนะครับผมนี่ มีแครี่บอยด้วยข้างบนก็ เอาเชือกมารัดกระโปรงกระเป๋าได้ครับวิ่งทางไกลเนาะสบายๆด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับ นี่ กล้องนะ กล้องมองหลังจากโรงงานแล้วก็เซ็นเซอร์ซ้ายขวาอีก4ตำแหน่งรวมทั้งหมดเลยทั้งคันนี้ก็คือมี6ตำแหน่งนะครับ ดูด้านท้ายหน่อย นี่ นะ นี่นะด้านท้ายเป็นแบบนี้นะ น็อตสวยอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยหัวน็อตสวย รอยอาร์คอะไรต่างๆสวยงามนะครับ นี่ เนี่ย เดิมนี่เป็นสติกเกอร์ ลองแกะดูนะฮะเป็นสติกเกอร์นะครับผม สวยงามสวยงามเลย เนี่ยซ้ายขวาเหมือนกันรอยอาร์คอยู่เนี่ยสวยงามนะครับ ฮึบ ลองก้มดูด้านล่างหน่อย เนี่ยขาวจั๊วเลยนะครับไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหมเนี่ยดูแหนบเพลาต่างๆไม่เป็นสนิมถ้อยเสียขาวจั๊วอยู่เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันเนี่ยสวยงามนะ เนี่ย เป็นแค่คราบขี้ดินนะครับไม่ใช่สนิมนะ ต่อมาเราก็ดูในส่วนของพวกตะเข็บต่างๆนะครับอยู่นะครับผม ดูต่อ ภายในเบาะหนังก็จะมีรอยย่นตามการใช้งานนะครับผม เอามาดึงดู รอยเม็ดอาร์คอยู่นะครับนี่สวยงาม ครบๆนะ ปึ๊บนี่นะตามนี้ เก๊ะ ของมิตซูจะมีอยู่1ตำแหน่งนะครับกด ด้านนี้นะ ก็จะมีประวัติเข้าศูนย์ครบ เก็บก่อน นี่นะ นี่นะครับผมเนี่ยดู mark จากโรงงานเห็นไหมหัวน็อตสวยเลย ซอกสวยเนี่ยครับซอกเนี่ย mark จากโรงงานอยู่เนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยนะ นี่ชัดเจนนะครับผม ประตูเป็นแบบ smart keyless นะครับ กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีสัญญาณการขโมย immobilizer ด้วย นะกล้องรอบคันกล้องด้านซ้ายอยู่นี่ นะครับ360 องศานะครับ สวยมากนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ 4 Wheel Triton นะครับ4ประตูออโต้นะ ราคาแคมเปญปลายปีครับจากราคา 659,000 บาทลดเหลือ 639,000 บาทนะครับแต่ว่าไม่มีการปรับสภาพไม่มีการลอกสติกเกอร์นะครับผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะ ใครสนใจอยากจะเดินมาชมรถจากที่จะมาดูรถโทรหาแซมก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับก่อนที่เข้ามาดูรถ 086 354 3692 นะครับ086 354 3692 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ฝาก Mitsubishi Triton 4 Wheel คันนี้ไว้ด้วยไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม